เกือบบ่ได้มาสวัสดีพี่น้องจ้ามื้อนี้ ออเดอร์เค้กข้อยหลายแรงพี่น้อง เฮ็ดเบิดมื้อเท่าค่ำ พึ่งแล้วมื้ออันหว่างหั้นล่ะ อันนี้สิเป็นเค้กคิตตี้ ขนาด 2 ปอนด์ครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้เฮ็ดสองชั้นจ้า อันนี้ก็สิเป็นเค้กนมสดเด้อพี่น้อง ปาดด้วยวิปครีมจ้า วิปครีมผสมสีชมพู เราก็สิวิปครีมมาแต่งขอบเด้อพี่น้อง แล้วเราก็สิเอาหัวบีบดอกกุหลาบจ้าพี่น้อง บีบตั้งขึ้น อย่าลืมยึดเค้กเด้อพี่น้องเด้อ ใช้หลอดชาไข่มุกยึดเค้ก อันนี้ข้อยลืม เลยได้มาเฮ็ดทีหลัง แล้วเราก็สิตกแต่ง แต่งของตกแต่งที่ลูกค้าเพิ่นอยากได้เนาะพี่น้อง อันนี้ลูกค้าเพิ่นสั่งล่วงหน้า 10 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งมีเวลาสั่งของให้เพิ่นเนาะ มันจั่งได้ตามที่ลูกค้าต้องการจ้ะ ถ้าสิเอาจ่อๆ บางทีของอยู่ร้านก็เบิดพี่น้อง เราก็ต้องสั่งไว้เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ แบบอันที่แบบมีของตกแต่งเยอะๆ น่ารักน่ารัก